สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN Let's GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบสามบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน สี่สิบสาม สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบห้าบาท สิบเอ็ด สตางค์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน สิบหก สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบเอ็ดบาท สี่สิบ สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ยี่สิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบสี่จุดเก้าเจ็ดศูนย์ บาท ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN Let's GO ด้วยนะคะ